กงมาแล้ว บ่าวมี่แขนกงมาแล้วกับน้องปูนา หมานคักมื้อนี้ หมานคักเนาะบ่าวมี่เนาะ โอ้ ได้หลาย ได้หลายคัก โอ้ มีแต่เห็ดดอกงาม ไปกลับ เอ้า
สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮามาเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
พบกับช่อง akone channel
เก็บเห็ด เก็บเห็ด เห็ดหลายอยู่บ่ นั่น นั่น พ้อแล้ว พ้อแล้ว ผู้บ่าวจิมมี่พ้อแล้ว อ้าย ดอกงาม แม่นเด้เนาะ ดอกงามเลย พี้ พี้ดอกหนึ่ง เก็บ เก็บเลย เก็บเลย อยู่พุ้นก็มี หักก่อนเด้นี่ เก็บนี่ก่อนนี่
อยู่หั่นก็มี แต่ข่อยเก็บอยู่ตอนนั้น
โอ้ ดอกงาม ดอกงาม
กำลังฝนตกใส่
พุ้น พุ้น บ่าวจิมมี่ทางนั้น เห็นบ่ โอ้ แถวนี้เกิดเบิดนี่ กำลังมา กำลังมาพี่น้อง พี้มาเคลียร์เบิ่งแถวพี้มีเบิดเด้นี่ ได้แล้วดอกหนึ่ง เคลียร์ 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 แถวนี้มีเบิดพุ้น โอ้ย พุ้น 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 มันฟูขึ้นเบิดน่ะ เคลียร์หลายเนาะ เห็นบ่ ดอกงามอยู่ เห็นนี่นะบ่ แถวนี้มีเบิดนี่ แถวนี้มีเบิด มันเกิดเป็นหมู่ อ้าย เน่านำก็มีแหละ ไปติ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เห็ดระโงกบาน ดอกบักใหญ่มัน มีดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
ดอกบานนะพี่น้องเอ้ย มาตอนสวยเนาะ มาตอนสวย ไปเลย เคลียร์หาหมู่ เคลียร์หา พ้ออีกแล้ว บ่าวจิมมี่ บ่าวจิมมี่พ้ออีกแล้ว เห็ดหยัง เห็ดหน้าแด่ โอ้ ดอกใหญ่ดิ ดอกใหญ่เนาะ เคลียร์ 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 เคลียร์หาหมู่ เคลียร์เลย เคลียร์เลย เห็นอีกบ่ โอ้ ดอกน้อยตัวนี้ เคลียร์ทางหลัง มี เนี่ย ว่ามี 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 โอ้ ดอกแก่แล้วเนาะตัวนี้ เกิดเป็นแปนพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดอีกแล้วฮะ เออ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านเนาะ โอ้ ดอกแก่แล้ว แก่ฮะ ใช้ปูนาอะไรบ่ เห็ดก็ใส่ถุงส่ง มีเห็ดถ่านใช่นี่ เคลียร์โลด เห็ดหน้าแหล่บ่ โอ้ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามเด้ เคลียร์หาหมู่มันเด้
ยังเห็ดกินอยู่วะ
บ่ บ่แม่นจ้ะ
เด้ เด้เห็ดเนาะ
โอ้ อยู่ทางในมีแต่เห็ด พี่ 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 บ่าวจิมมี่มาเด้อ มาเด้อ ระวังเด้อ ในใบตองนะ ระวังเหยียบเห็ดเด้อ นี่ดอกนี่ ไปเด้อ ผลอยู่ไหนอีก เห็นบ่ นี่ นี่ ดอกหนึ่ง ผลอยู่ไหนอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ เข้าไปเลยนี่ บ่อนนี่มีแน่นอนนี่ เห็นบ่ อันใดเห็นได้ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่อยู่บ่ ดอกงามเนาะ ผลอยู่ไหน ผลอยู่ไหน ผลดอกหนึ่ง เห็นบ่ เปิดเบิ่งในใบตอง ดอกงามบ่ โอ้ ดอกงามดิ โอ้ เดี๋ยวให้เติบเลยพี่น้อง มาคราวเดียว เห็ดเกิดหลายเนาะ เห็นบ่ ใส่ให้มาให้เบิ่ง ก้านเท่านั้นก็มีบ่ โอ้ เผิ้งนกยูง เผิ้งนกยูง เน่าบ่ เน่าเลยถิ่ม สองดอก ดอกบานนะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนั่นดอกหนึ่ง บ้านไหนเห็นดอกหนึ่ง นี่ เห็นบ่ อันนี้ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ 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 ใบไม้นี่ โอ้ หมุนกบคอ พี่ พี่ ดอกหนึ่ง พี่ พี่ โอ้ เอาไม้เขี่ยมันมีได้แถวนี้ โอ้ เด้ แต่ดอกงามๆ เนาะ เอาไม้เขี่ยบ่มี บ่าวจิมมี่เอาไม้เขี่ยเบิ่ง นี่ เตะเลยทางหลังนี่ เตะเห็ดแล้วนี่ หักเลย เห็นบ่ เขี่ยเบิ่งแถวนี่ นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็นบ่ ใบตองปก บ่ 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 เราไอ้นี่ นี่ มันปุ้งๆ เออ หั่นแหละ นี่ บ่เปื่อยแล้วบ่ เอาเขี่ยเบิ่งแถวนี่ เขี่ยเบิ่ง นี่จ้ะ ไม้เขี่ยดีๆ บ่ นี่ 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 เออ หั่นดิ แม่นนะ โอ้ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เกิดเป็นหมู่ ว้าย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เรียงกันสามดอกว่ะ โอ้ย โอ้ย ยกไม้ขึ้น ยกไม้ขึ้น ไม้เต็ง เออ หั่นดิ สามดอก มีแต่ดอกงามๆ พอดีดอกจูมเนาะ เก็บเลย บ่าวมีเก็บเลย ว้าย มาเก็บเห็ดกับบ่าวมีมื้อนี้หมานคักเนาะ คราวเดียวสิได้เคิ่งคุนะ เคลียร์เบิ่งแถวนี่ ยกใบไม้ขึ้นเบิ่งนี่ นี่ไปจัก โอ้ สองดอก สองดอก ดอกงามเนาะ
พุ้น พุ้น อยู่ในอีกพุ้น
อยู่ในอีกดอกหนึ่ง พุ้นอยู่เบื้องนั้นก็มี ปูเปรี้ยว ปูเปรี้ยว ไปใส่ปูเปรี้ยว เก็บเลยบ่าวมี เก็บเลยบ่าวมี เก็บเลย อยู่ข้างเบื้องใน ค่อยๆ ตามบ่าวมีไปเลย ตามบ่าวมีไปเลย เกิดเป็นหมู่เนาะ พี้เบื้องนี้ก็มี แต่เห็ดเนาะ อยู่ไหน พี้ อยู่ใบตองนี่ก็มีนี่ เด้ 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 เอาใส่เลย ใส่เลย เก็บเลยบ่าวมีฮะ ไม้เคลียร์ ไม้เคลียร์ เกิดเบิดพี่น้องเอ้ย นำมื้อนี้ พี้ดอกนี่ อู้ พี่น้องเอ้ย พี้ดอกนี่ก็งามคือกันนี่ นี่ นี่เนาะ มีแต่ดอก มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่เนาะ บ่าวมีเคลียร์เบิ่งในนี่ นี่ เคลียร์เบิ่ง เหยียบซ้ำพี่น้องเอ้ย ดอกนี้บ่เห็นเนาะ เหยียบ นี่ เคลียร์ เคลียร์ มันใบตองพุ่งขึ้น พี่เนาะ เก็บเลย เก็บเลย บ่าวมี เก็บเลย เสียละสองสามดอก หมดละสองสามดอก พี้ พี้ดอกนี่ พี้ พี้ กองใบตองเห็นบ่
เห็ดน้อย
เห็นเงาไม้อยู่ เงาไม้ เห็นบ่ โอ้ เปิดให้พี่น้องเบิ่งมั้ง งามแท้เนาะ โอ้ สองดอกเคียงกัน ดอกนี้เน่าแล้วเนี่ย ยังอยู่ ยังอยู่ เก็บเลย เอาไม้เคลียร์ เอาไม้เคลียร์ ไม้เคลียร์บ่าวมี ไม้เคลียร์เด้อ ไม้เคลียร์เด้อ อันนี้นี่ เห็ดดอกเหลือง เห็ดดอกเหลือง อยู่เงา อยู่เงา เออ นี่ เอาเก็บใส่ ดอกงามเนาะ ให้เอฟซีเบิ่งหน่อย เคลียร์เบิ่งแถวนี้มีบ่จังนี่ แม่นบ่ ให้ดังออกบ่มี ขี้กระเดือ พี้ พี้ บ่มี พี้ พี้ เห็นบ่ เรียงกันสามสี่ดอก เอาใบตองออก เอาใบตองออก เอฟซีเบิ่งหน่อย นี่ ความงามเนาะ พุ้นอีกดอกหนึ่ง <laughs> เอฟซีเบิ่ง พุ้นยังอยู่ในอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่ นี่ ใบตองปก นี่ อุ้ย สอง สอง สองดอก สองดอก โอ้ บ่มีหมานคักมื้อนี้ สิเต็มคุเลยเนาะ ใส่เลย ใส่เลย พี้ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง
ดอกนึง สอง สาม สี่ พี่น้อง
โอ้ พี่ หลายๆ พี่น้อง มีแต่ดอกความงาม
ดอกงาม
ความงามเนาะ บ่าวมีหมานมื้อนี้ บ่าวมีหมาน ใส่ให้ FC เบิ่งในมือฮะ นะ เก็บใหม่ มีแต่ดอกงามๆ เนาะ พี่ พี่ บ่าวมี พี่ พี่ โอ้ เกิดได้วัดเนาะ FC เนาะ บ่าวมีเก็บถนัดเลย อุ้ย สองดอกนะ โอ้ย เปิดไปก็พอเลย เปิด เปิด เปิดหา บ่าวมี เปิดหา พี่บ่าวมี พี่ พี่ มันใบตองซุมนี่ อันนี้เห็นบ่ เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง นี่ว่าจัก โอ้ เครื่องคู่เด้อพี่น้อง เครื่องคู่เนาะ เห็นอยู่บ่ บ่าวมี ดอกงามเนาะ ดอกงาม ดอกงาม เคลียร์ เคลียร์ หาไม้เคลียร์ ระวังหนาม น้องปูนามาแล้ว น้องปูนามาแล้ว หอบเห็ดมาแล้วพุ้น น้องปูนาหอบมาแล้ว หลายปานใด โอ้ย หอบมุ่นเบิดเนาะ เห็ดอันนังแน่ละบัดนี้ เห็ดละโงกมุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย หอบใส่เสื้อ หาแถวนี้หลายๆ เห็ดเผิ้งบ่ เห็ดเผิ้งดอกงามอีหลี อู้ เป็นหมู่อยู่ ได้ ได้ ดอกความมัน พี่ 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 นี่เนาะ จักดอกมึง สี่ห้าดอกเนาะ เคลียร์เลย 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 บ่าวมี เห็ดดิน ดอกงามบ่
งามอยู่
โอ้ ดอกงามนี่เนาะ เคลียร์หา เคลียร์หา นี่ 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 อู้ ดอกงาม นี่ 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 บ่าวมี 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 หั่น โอ้ ยกให้ FC เบิ่งแหน่ งามบ่ ดอกงามดีเนาะ ใส่คู่ด้วยบ่าวมี กำลังสิเต็มคู่เลย FC โอ้ มีหมู่อีหลีเนาะ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์บางนั้นบ่าวมี มาจะมีหมานเด้อมื้อนี้ เป็นแปน เป็นแปน นี่ เป็นแปนโดดนี่ นี่ นี่ เป็นแปนโดดนี่ เห็นบ่ว่ามีเป็นแปนโดดเนาะ สิเต็มคู่นะ เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง มีบ่จัก พุ่นดอกมันฟูขาวอยู่ เคลียร์ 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 ยืนขึ้นเคลียร์ เคลียร์เห็ดยังบ่เป็นบ่าวมีก็ได้ หักหมาน เห็นมันออกปูนฮะ แถวไหนมันต้องมี มันมีหมู่มัน เด้ เคลียร์นี่ เคลียร์แถวนี่บ่มี มีอีกแล้วนี่ เห็นบ่ล่ะ นี่นั่น แม่เตะได้มาเอานี่ นี่ บ่มี เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง เด้ เด้ อู้ ไปจูอยู่กัน เก็บออก เก็บไปตรงนี้ เฮ้ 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 ค่อยเก็บ ค่อยเก็บ นี่เรา
เก็บมันกัน
เคลียร์ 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 เด้ เด้ อู้ เห็นบ่ ดอกงาม ดอกงาม ใส่เลย ใส่เลย เคลียร์ เคลียร์ มีบ่แถวนั้น นี่ เออ โอ้ เอาเลย เอาเลย เอา เอา เห็ด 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 บ่มี นี่ ไม้ถืกแล้ว โอ้ย มุนเลย เห็ดเฒ่าแล้ว เด้ปูเด้ อันนั้นทางหน้าเห็ดหั่นนะ ใบตองนั่นทางหน้า บนเมือง นี่ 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 เออ
โอ้ บอนข่อย บอนข่อยเอาใหม่
เห็นบ่ สองดอก ดอกนั้นเฒ่าแล้วบ่ ใส่ โอ้ เอาใส่คุเลย เอ้ย เลียนไปแถวอยู่ พี่ ดอกหนึ่งนี่ พี่ก็มี พี่ พี่น้อง มีแต่เห็ด พี่ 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 มีแต่เห็ดเนาะ พี่ พี่ มีแต่เห็ดเนาะ เลียน พี่ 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 มีแต่เห็ด เอาว่ามี เก็บ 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 นี่อยู่นี่สองดอกนี่ เป็นหมู่อยู่เนาะ เก็บใส่ บ่มี เก็บใส่ พี่ พี่ อยู่พี่ นี่ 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 ค่อยเก็บ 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 นี่ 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 ดอกนี่ก็งามคือกันนี่ โอ้ พี่ พี่ ข้าง
ดอกน้อย
แต่ดอกงาม เก็บเลย เก็บเลย เก็บใส่คุเลย โอ้ งามเนาะ ทำน้องปูนาก็เก็บแต่นะ ตัวนี้ก็งามคือกัน เคลียร์เบิ่งว่ามีบ่นี่ มีบ่จัก เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง โอ้ ท่านก็เก็บ โอ้ ดอกงาม พี่ๆ นำน้องปูนา โอ้ ว่ามีพ้ออีกแล้ว ว่ามีพ้ออีกแล้ว ดอกจูมคักเนาะ ดอกจูม เห็นบ่ เหยียบนำก็มีพี่น้อง
เหยียบ
เต็มคุเลยพี่น้อง เต็มคุแล้ว กำลังเต็มคุเลยเนาะ โอ้ ว่ามีเหยียบไปนำ เคลียร์เลย เคลียร์เลย เคลียร์ พี่บ่าวมี บ่าวมี เห็ดอยู่เดิน พี่ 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 เห็นบ่ โอ้ ดอกงามคักอยู่เนาะ อ่ะ เคลียร์ไปเลย ค่อยๆ เปิดใบตองออกให้เอฟซีเบิ่งเบิ่ง เปิดใบตองออกก่อน เก็บเลยทางนั้น
บ่สนใจไผอะ
ดอกใหญ่ เบิ่งอีกครับ เบิ่งอีก เบิ่ง เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง
อิหยัง เห็ดเผิ้งนกยูง อยู่โพนค่ะ พุ้น อยู่เทิงโพน
โอ้ อยู่โพนเห็ดเผิ้งนกยูง เออ ไข่ละโงกเลยเนี่ย เปิด เปิดหาเบิ่ง นี่บ่าวมีเอาบ่เบิดพี่ ยังดอกหนึ่ง นี่ นี่บ่าวมีเอาบ่เบิด เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไว้ ไข่ละโงกแล้วฮะ มันมีหมู่อยู่ เคลียร์หน่อย หิ้วจนแขนโก่งมานี่ ยกขึ้นวะ ให้เอฟซีเบิ่ง เป็นจั่งใด ม่วนอยู่บ่มื้อนี้
ม่วนอยู่
หมานเนาะ รู้สึกแนวใดมื้อนี้
เมื่อย
เมื่อยๆ ดีใจอยู่บ่ได้เห็ดหลายนี่ ฮะ
ดีใจอยู่
โอ้ ดีใจ หิ้วจนแขนโก่ง เห็ดหยังแน่
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งนกยูง หลายอย่างเนาะ เละว่าแต่พอดี เกือบเหลือคุพี่น้องเอ้ย ไป เมือหาคุใหม่ก่อน คุเต็มเลยเนาะ บ่าวมีเนาะ บ่าวมีแขนโก่งมาเลย บ่าวมีแขนโก่งมาเลยกับน้องปูนา หมานคักมื้อนี้ หมานคักเนาะบ่าวมีเนาะ โอ้ ได้หลาย ได้หลายคัก โอ้ มีแต่เห็ดหลองงาม ไป กลับ เดี๋ยวคุหน่วยใหม่เต็มเลยเนาะ ถือคุมาหน่วยเดียว เดี๋ยวอีกหน่วยหนึ่ง บีบหา
ถ่ายซื่อ
ถ่ายจนเมื่อยบ่บีบพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ไปใส่ ไปตั้งข้าง ตัวนี้ล้างแล้วเด้อพี่น้องนี่ เห็ดเผาะแน่ เห็ดระโงก เห็ดออกหลายอย่างเนาะ นี่ ตัวนี้บ่ทันได้ล้าง สิไปเอาอีกฮอบหนึ่งพี่น้อง ยังสองบ่อนบ่ทันได้ไปเอาเนาะ นี่เฮาพากันไปวันหนึ่ง
ใส่ละมีด กูหามามีดทันโด
ไปน้องปูนาเฮา บ่าวจิมมี่ ถือกะต่าว่านี่ ถือกะต่ามันอันนี้ได
กูได้กะต่าตัวนี้ กะต่าตัวนี้เอาใส่เห็ดบัด
นี่นะ เอาคู่ตัวนี้